สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเช้าวันนี้เราก็มีข่าวจากกระทรวงพลังงานมาฝากกันในช่วง News Update ข่าวในรอบสัปดาห์กับรายการพลังงานวันนี้ค่ะกระทรวงพลังงานสั่งการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุท่อส่งก๊าซระเบิดอย่างเต็มที่จากกรณีที่ได้เกิดเหตุก๊าซธรรมชาติรั่วและเกิดเพลิงไหม้บริเวณตรงข้ามวัดเปรงราชบำรุงถนนเทพราชถึงลาดกระบังตำบลคลองสวนอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการส่งผลให้เกิดก๊าซฟุ้งกระจายสู่บรรยากาศและเกิดการติดไฟนั้นนายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวว่าได้รับรายงานเบื้องต้นว่าสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากกรมธุรกิจพลังงานร่วมกับปตท.และกฟผ.และจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้บาดเจ็บจำนวน ยี่สิบแปด รายได้นำส่งโรงพยาบาลลาดกระบังโรงพยาบาลบางบ่อโรงพยาบาลบางเสาธงโรงพยาบาลจุฬารัตน์ สิบเอ็ด โรงพยาบาลบางนา สอง โรงพยาบาลพุทธโสธรโรงพยาบาลบ้านโพและมีผู้เสียชีวิต สาม รายซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้ส่งผลกระทบเสียหายต่อชุมชนโรงเรียนและโรงงานในนิคมเอเชียสุวรรณภูมิอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุในส่วนการผลิตไฟฟ้านั้นเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้สายส่งไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ขนาด สองร้อยสามสิบ กิโลโวลต์ เค วี คลองใหม่ถึงลำลูกกาวงจรหนึ่งและสองขัดข้องแต่ยังสามารถส่งจ่ายกระแสไฟฟ้าให้แก่ประชาชนโดยนำสายส่งชั่วคราว สองร้อยสามสิบ เค วี พระนครใต้ถึงเทพารักษ์เข้าใช้งานรวมทั้งเดินเครื่องโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมบางปะกงหน่วยที่ห้าและเดินเครื่องโรงไฟฟ้าวังน้อยหน่วยที่สามซึ่งกฟผ.ยืนยันไม่กระทบกับผู้ใช้ไฟอย่างแน่นอนกระทรวงพลังงานขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้ได้สั่งการให้กรมธุรกิจพลังงานประสานปตท.กฟผ.บูรณาการทำงานร่วมกันกับจังหวัดสมุทรปราการโดยให้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนบริหารจัดการสถานการณ์ในเหตุการณ์ดังกล่าวให้ดีที่สุดเร่งหาสาเหตุและดูแลความปลอดภัยของประชาชนการช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยและผู้เสียชีวิตและการชดเชยความเสียหายในส่วนที่เกี่ยวข้องปลัดกระทรวงพลังงานกล่าว